โอ้ย ทำไมหนูนอนอย่างเงี้ยลูก ทำไมนอนเหมือน ชีวิต โคตรโดดเดี่ยวอะ หนูนอนเหมือนไม่มีคนรักหนูเลยอะ นอนเหมือน อืมทำไมหนูนอนเงี้ยลูก อ้วน พ่อไปงานมาลูกพ่อพ่อมาหาแล้วนะเปิดไฟให้ละเดี๋ยวพ่อเปิดไฟให้ละ อืม เดี๋ยวจะเปิดอันนี้ด้วยเนี่ย เนี่ยให้ไฟติด มันไล่ยุงนะลูกเนาะ ทำไมหนูนั่งอย่างนี้ครับ ไม่มีใครมาหาหนูเหรอครับ โอ้ยอ้วน หนูนอนอย่างนี้เหรอ เอ็นดูลูกโยมเอ้ย มันหนาวลูกเดี๋ยวเข้าไปนอนข้างในบ้านนะครับ โอเคป่ะ แล้วเดี๋ยวแต่เช้าพ่อตื่นตีสามนะพ่อมาดู เดี๋ยวพ่อห่มผ้าให้ โอเคป่ะ โอ้ย ดูนาง โอ้ยอ้วนกู น่าสงสารจังเว้ย ว่านอนนี้นะครับ เป็นห่วงอ่ะกลัว มันหนาวอะลูก มันหนาวจริงนะ พอดีไป งาน ขาวดำคุณโยมกลับมา โยมพี่ชายของ อ่าท่านพระครูปลัดปิฎกวัด นะเจ้าวาดวัดเชิงเขานะได้เสีย วันนี้สวดพระธรรมคืนสุดท้ายก็เลยไปไป ร่วมฟังสวดพระธรรม กลับมาถึงก็แวะมาหาลูกชายคุณโยม โอ้แล้วมองหาตรงไหนไม่เห็นน่ะ อาตมาพยายามมองหาที่บนต้นไม้ที่บนหลังคา แล้วก็ที่ในบ้านไม่เห็น สุดท้ายลูกมานอนตรงนี้คุณโยม อ้วนทำไมหนูนอนอย่างนี้ครับ โอ้ยดูดิ อืม อ่ะ วันอย่างนี้พ่ออยู่นะครับ อืม อ๋ออ้วนเอ้ยหนูนอนอย่างเงี้ย เอ็นดูคุณโยม เขาเหมือนเด็กคนหนึ่งนะ อืมมันเด็กคนหนึ่งเลยอ่ะ เหมือนลูกคนหนึ่งคุณโยม เพียงแค่เขาพูดไม่ได้เขารู้ทุกอย่างคุณโยมแต่พูดไม่ได้ นางมานอนนะคุณโยม โอ้ยเอาคางเกยตรงนี้ เนี่ย โน่สิ แล้วก็นอนเนี่ยเนี่ย หนูนอนเงี้ยลูก ไปนอนในบ้านดีไหมครับ อืมเอ็นดู วันกูเอ้ยนะ นะลูบให้ลูกนิดนึงคุณโยม นะลูบนิดนึงนางก็จะรู้สึกว่าอย่างน้อยยังมีคนที่ห่วงใยเขาอยู่ แต่เช้าเดี๋ยวพ่อมาหานะครับ ฝันดีนะครับจ๋อ อืม เอฟ ซี รักจ๋อไหมเนาะมีใครคิดถึงจ๋อกันบ้าง ช่วงนี้ เอฟ ซี ไม่ค่อยมาหาเลย อืม อ่ะโอเคทุกคนก็ต้องมีหน้าที่มีงานทำนะลูกเนาะ อย่างนั้นก็มี พ่อมาหาหนูทุกวันนะถ้าพ่ออยู่ ก่อนนอนหรือว่าตื่นนอนพ่อมาหาทุกวันเพียงแค่ไม่ได้อัพคลิปลงให้ เอฟ ซี ดูแค่นั้นเอง โอเคฝันดีนะครับ ใครเห็นคลิปนี้ขอให้นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน ถึงแม้ไม่ได้ขาดแคลนขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะโยมนะเจริญพร